อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ
ครับสวัสดีครับอยู่ผมครับต้นทุ่งกุลา channel วันนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่หนองหินปูนฟาร์ม
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณต้น
อยู่ที่บ้าน
บ้านโคกสวายขุมหินปูนตำบลท่าสว่างอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
ครับผมวันนี้ผมมาทำคอนเทนต์พิเศษร่วมกับคุณเกต
ค่ะ
ครับเนื่องจากว่าเมื่อเช้ามันมีมีการอบรมใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีการอบรมจากอบตที่ประโคนชัยเข้ามาอบรมประมาณร้อยท่านนะคะ
มาอบรมเกี่ยวกับการเลี้ยงหอย
เลี้ยงปูเลี้ยงหอยโข่งหอยปังหอยเชอรี่เนี่ยแหละค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เผอิญวันนี้ผมก็เลยมี เอฟ ซี นะครับจากทางบ้านถามเข้ามาว่า ในส่วนของการเลี้ยงหอยเนี่ย เราเลี้ยงกัน เยอะๆแล้วหอยจากฟาร์มรสชาติมันเป็นอย่างไร
นี่แหละค่ะ คือในในความรู้สึกของเกดนะคะ คือคือของตัวเกดเอง คือหอยที่เราเลี้ยงธรรมชาติและเลี้ยงบ่อน้ำใส รสชาติมันจะต่างกันโดยสิ้นเชิง คือหอยที่เลี้ยงบ่อดิน คือมันจะมีกลิ่นดิน อ่ามีกลิ่นดิน มีกลิ่นคาว ค่อนข้างที่จะขึ้นจมูก แต่ถ้าเกิดหอยที่เราเลี้ยงในบ่อน้ำใส คือรสชาติอ่ะค่อนข้างที่จะอร่อยหวานกรุบกรอบ แล้วก็กลิ่นจะไม่ขึ้นชัดเจน คือค่อนข้างจะไม่ค่อยมีกลิ่นนะคะ
ซึ่งตรงนี้คุณเกตจะมีบ่ออยู่ทั้งสองอย่าง
ใช่ค่ะ คือเกดเลี้ยงทั้งบ่อดินแล้วก็บ่อน้ำใส ซึ่งเกดเองก็อยากจะเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างสองบ่อนี้ว่ามันเป็นยังไง เราก็เลยเลือกที่จะเลี้ยงทั้งสองบ่อค่ะ
ทั้งสองบ่อก็คือบ่อดินนี้มันจะใกล้เคียงกับธรรมชาติ
ใช่ค่ะ
ก็หอยที่ได้มาก็มันก็จะเหมือนหอยที่มาจากห้วยหนองคลองบึง
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันก็มีความพิเศษนิดนึง พิเศษตรงที่ว่าคือน้ำมันค่อนข้างที่จะสะอาดมากกว่าที่มาจากธรรมชาติ เพราะว่าน้ำธรรมชาติเราไม่รู้ว่ามันมีสารพิษไหมหรือมีอะไรตกตะกอนหรือมีอะไรยังไง แต่ หอยที่เราเลี้ยงในบ่อดินค่อนข้างที่จะสะอาดกว่าตรงที่น้ำ น้ำของเราแล้วเราก็ควบคุมได้ แต่ในบ่อปูนมันก็จะแตกต่างอีก คือรสชาติมันก็จะต่างกัน
รสชาติมันจะต่างกัน
ใช่
วันนี้ก็เลยมีพี่น้องของเรา
ค่ะ
นะครับมีพี่น้องของเราซึ่งเป็น ทั้ง เกษตรกรผู้เลี้ยงหอย
ค่ะ
น้ำใสแล้วก็เกษตรกรที่ รับซื้อหอยจากธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
มาร่วมชิมรสชาติด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ เพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับทาง ทุ่งกุลา channel นะครับก็จะได้ชมกันนะครับว่าหอยมันเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวรบกวนคุณเกศถือไมค์หน่อยนะครับแป๊บหนึ่งครับ
ค่ะ ได้ค่ะ
ก็คือหอยตัวนี้เนี่ย อ่าเดี๋ยวตากล้องขยับเข้ามาใกล้ๆเลยนะครับตากล้องเข้ามาใกล้ๆหน่อยโอเคนะครับ เป็นหอยที่เราไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นหอยที่เลี้ยงจากบ่อปูนใช่ไหมครับคุณเกศ
ใช่ค่ะ บ่อน้ำใสแล้วก็บ่อดิน
บ่อน้ำใสแล้วก็บ่อดินเราไม่รู้นะครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ก็จะให้ เพื่อนๆนะครับได้ชิมกัน แล้ว รสชาติตัวไหนที่หวานกรอบนุ่มให้ให้คะแนนตัวนั้นใช่ไหมครับถูกต้องไหมคุณ
ใช่ค่ะ ก็ก็ก็คือให้ลองทายกันดูว่าตัวไหนคือบ่อดินตัวไหนคือบ่อน้ำใส
ครับผม
อ่าแล้วก็คือเกดจะมีเขียนกระดาษไว้อยู่แล้วแหละข้างใต้
ครับผม
ว่าหอยจากอะไรยังไงแล้วมาชิมกันว่ามันแตกต่างอย่างที่เกดว่าจริงไหม
ว่าตัวไหนรสชาติเป็นไงนะครับ
ใช่ ว่ามันแตกต่างจริงไหม
แต่ก่อนจะชิมเพื่อนๆอย่าเพิ่งกดหนีปิดคลิปนะครับก็มาแนะนำตัวกันก่อนครับ <laughs> เดี๋ยวคุณเกศครับ ขอเชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
อ๋อ สวัสดีครับผมยาอกแตกครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงหอยจากจังหวัดสุรินทร์นะครับอำเภอศรีขอรภูมิครับ
ครับผมครับต่อไปครับเชิญครับ
ค่ะ นี่ก็ของหนูก็เป็นฝ่ายตลาดนะคะ มาจากตลาดเทิดไทย
มาจากตลาดเทิดไทย
ค่ะ มาจากตลาดเทิดไทยแล้วก็มาจากนครราชสีมานะคะ เพราะว่าหนูเป็นคนเดียวที่เป็นฝ่ายตลาด คิดว่ากลุ่มนี้เนาะ
ครับผม
กลุ่มนี้แหละ เราเอ่อกระจายสินค้าออกของเกษตรกรนะ ของเกษตรกรเรากระจายสินค้าออกแบบเอ่อเราช่วยเกษตรกร เราช่วยกลุ่มหอย ไม่แค่ว่าเรากิน แต่ในเชิงอนุรักษ์ด้วย ในเชิงอนุรักษ์เนี่ยมันคือว่า เอ่อมันจะสู่ผู้บริโภคแบบไหน เอาความแตกต่างคือหอยเลี้ยงน้ำใสของคุณเกต
ครับผม
แล้วก็หอย เอ่อตามธรรมชาติ
ครับผม
อันไหนที่รสชาติมันแตกต่างกันเนาะแล้วก็การที่ว่าเราอ่ะ ให้สู่ผู้บริโภค มันต้องให้ได้คุณภาพ
ได้คุณภาพออกไป
ได้คุณภาพออกไปสู่ผู้บริโภค แล้วก็ต้องช่วยเกษตรกรด้วย นะคะ อันนี้อันนี้หนูพูดในฝ่ายตลาดเนาะ
ครับผม
น่ะนั่นแหละ แล้วก็โอเค อันนี้หนูเป็นตัวแทนของจังหวัดนครราชสีมานะคะ จากตลาดเทิดไทยค่ะ
ครับผม
ของพี่ค่ะ
ค่ะอ้วนค่ะ วิชุดาภาคุณมี มาจากอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะ เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยน้ำใสค่ะ ค่ะก็เดินทางมาเพื่อที่จะร่วมประชุมกันว่า เราจะทำราคาหอย อัพราคาหอยขึ้นยังไง แล้วก็ให้มีคุณภาพ สู่ผู้บริโภคอะค่ะ ค่ะ
ครับผมต่อไปครับ
แม่น้ำค้างค่ะ
ลุงลุงหลีด อ่าลุงหลิดอ่าแนะนำตัวเลยค่ะลุงหลิด
ครับผมประสงค์การกล้องนะครับ อยู่ พิมายครับจังหวัดนครราชสีมาเพิ่งจะ เริ่มไปสองเดือนยังมาดูมาดูงานก็อยู่เริ่มทำฟาร์มครับ ลุงลีดครับเขาจะรู้กันในชื่อลุงลีด สวนประสงค์ครับ ทางจะเริ่มครับ
ก็ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อน้ำค้างพิงพอกค่ะ เป็นผู้เลี้ยงแล้วก็ หาจากธรรมชาติมาขายแล้วก็เลี้ยงด้วย อยู่อำเภอพิมายค่ะ
สวัสดีค่ะณัฐธิดาฟาร์มนะคะ ฟาร์มหอยปังปูนาแล้วก็ไก่พื้นบ้านค่ะ เป็นเกษตรกรเลี้ยงหอยน้ำใสนะคะ เป็นตัวแทนของศีขรภูมิช่างปีค่ะ
ค่ะ ฉันชื่อจ๋านะคะ ชื่อเล่น ชื่อจริงชื่อนันทาเอ่อตอนนี้ก็ทำโคกนองนาก็เลี้ยงแบบกระชังค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมนั่นก็คือในส่วนของเพื่อนๆที่จะมาร่วมเป็นสักขีพยานกันในวันนี้นะครับ ถึงรสชาติของหอยสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นผมจะเตือนพี่น้องไว้นะครับ ก็เป็นแค่ ความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ
การการชิมรสชาติของแต่ละบุคคล
แล้วแต่แล้วแต่ลูก
เออแล้วโปรดใช้วิจารณญาณหรือโปรดใช้จักรยานในการรับชม โอเค เบื้องต้น <laughs> สิบแปดบวก เดี๋ยวเดี๋ยวมาอีกหนึ่งคน มามามาเร็วๆ สาวสวย
สวัสดีค่ะสวนยายแตนฟาร์มนะคะ เป็นเกษตรกรผู้เลี้ยงหอยค่ะ
จากจากไหนครับ
จากอำเภอเมืองนี่แหละค่ะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ครับผมจากอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ เอาละเดี๋ยวจะเริ่มจาก กันทรลักษ์ก่อนครับกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษชิมก่อนครับ เดี๋ยวจะให้ชิมก่อนนะครับว่า หอยจะเป็นรสชาติยังไงนะครับ
ห้ามลอกกันบ้านกันนะครับ <laughs>
เอา
เพราะว่าอันนี้จะไม่มีใครรู้นะคะว่า
คนที่หนึ่งเลยเหรอ
อืม
คุณเกตจะคุณเกตจะไม่บอกให้ใครรู้
อะไรเป็นยัง ไม่ไม่บอก
ขออนุญาตดมก่อนได้ไหมคะ
สัมผัสที่หก
มันมันต้อง
เออชิ้นเล็กก็ได้
แม่คืนนี้ต้องบอกเลยว่าค่ะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
ดมเสร็จอ่ะจิ้ม
ดูนางทำนะคะ
นะครับ
อ่ะยังยังยังไม่ต้องพูดแล้วชิมอีกอัน
ต้องต้องต้องใช้ประสาทสัมผัสก่อน
ทำไมครับทำไมถึงต้องใช้ประสาทสัมผัสเพราะว่า
กลิ่น
กลิ่นใช่ไหมครับ
ใช่
กลิ่นเราต้องมา
กลิ่น
อ๋อถ้าถ้าหอยธรรมชาติจะมีกลิ่นใช่ไหมครับ
กลิ่นต้อง มีกลิ่นแน่นอนครับล้างกี่รอบก็ยังมีกลิ่นกลิ่นอยู่
ค่ะ ใช่
อ๋อ
ยังยังไม่แน่ใจ
อืม
<laughs> กินกินกินโดยที่ไม่ต้องจิ้มดูก็ได้ลองสองอันโดยที่ไม่ต้อง
อืม
เอา
จิ้ม
ไปตลาดใช่ไหมคะ
ไฟการตลาดจากตลาดเทิดไทยครับชิมเลยครับ แล้วก็คุณยะ
ครับ
จากศรีขอรภูมิ
ครับ
แต่แต่จริงๆแล้วอันเนี้ย
ฝ่าย บุทุลวง
คือมัน เราเราเพิ่งล้างบ่อ
อืม
รสชาติอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่
ครับอันนี้
อันนี้จะไม่มีกลิ่นคาว
ลุงดิดแล้วก็พี่น้ำค้าง
ค่ะ
แจกหมายคนลานเลยครับชิมชิม นะครับ
ไม่ไม่ไม่ชิม
คุณเกตไม่ชิมนะครับ
ดมกันเลย
ผมก็ต้องชิมด้วยใช่ไหม
ใช่
นะครับเพื่อนๆครับตอนนี้ก็คือกำลังให้ เพื่อนๆพี่น้องของเรานะครับ ลองชิมดูนะครับ ว่ารสชาติเป็นอย่างไรนะครับ ระหว่างหอย ธรรมชาตินะครับ ซึ่งเป็นหอยบ่อดินกับหอยที่เลี้ยงน้ำใสใช่ไหมครับคุณเกศ
ใช่ค่ะ
ครับ โอเคครับเราก็จะได้รู้กันนะครับ
อืม แล้วผมมีผมมีความลับเรื่องหอยจะบอกด้วยครับ
ว่าไงครับคุณยะ
หอยมันไม่ใช่เป็นแค่อาหารอย่างเดียวนะครับ
ครับ
แล้ว
คืออย่างที่รู้นะครับว่าถ้าใครเคยกินหอยนะครับ หอยเชอรี่เนี่ย ความอร่อยความกรุบกรอบมันอ่ะ จะอร่อยกว่าปลาหมึกอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่เคยกิน หรือผู้ที่ยังไม่เคยกินนะครับ ลองชิมได้เลยครับ มัน คือมีปลาหมึกน่ะ เอาปลาหมึกมาแลกก็ไม่ยอมอะครับ
ใช่
คือมันอร่อยกว่า
แล้วก็หอยนี่จะเป็น อาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ
ถือถือไม้ถือไม้คุณเกศถ้าไม่กิน ต่อไป ผมต้นทุนเรานะครับหน่วยกล้าตายผมจะผมจะต้องชิมนะครับ เพื่อพิสูจน์ได้นะครับ ว่าความคิดเห็นของผมจะแตกต่างจาก เพื่อนๆของเราหรือเปล่านะครับ
เพื่อนๆไม่มีใครรู้นะคะ ว่าอันไหนคืออะไรเพราะว่าไม่ได้บอกใคร
ใช่คุณเกศพูดไปเดี๋ยวผมชิมก่อน
<laughs> ลองดูค่ะว่ามันแตกต่างไหม แต่แต่เกดว่าไม่ค่อยแตกต่างเท่าไหร่เพราะว่าในส่วนนี้พวกเกดเพิ่งล้างบ่อล้างล้างบ่อในส่วนของบ่อดิน แต่ว่ามันก็ต้องมีความแตกต่างกันบ้าง
เสร็จแล้วกินเอาจริงเอาจังนะ
เดี๋ยวก่อนนะครับเมื่อเมื่อกี้นะครับที่ติดไอ้ค้างไว้นะครับ ความลับจริง ๆ ซึ่งทุกคนต้องอยากรู้จักว่าคืออะไรนะพอพอดีผมเห็นในจานพอดี เพราะว่าตามตลาดทั่วไปจะไม่มี ที่แกะขายนะครับ อันนี้ต้องสั่งพิเศษกับ พ่อค้าหรือในฟาร์มนะครับ จะบอกให้
ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ คือมันพิเศษสำหรับ ผู้ชายอะครับ
ถ้าอยู่ใกล้
จริงๆครับคือแบบว่า
เพิ่งรู้นะ
คือแบบใช่มันเป็นความลับ
กินหอยแรงดี
เขาบอกว่ากินหอยแรงดี อันนั้นเป็นคำพูดติดใช่ไหมครับแต่มันมีความลับจริง ๆ อันนี้คือพิสูจน์มาแล้วครับ
โอเคครับ ตอนนี้คุณยะ
เป็นเอ่อใช่เมื่อกี้ผมเห็นอยู่
ตอนนี้ก็คือเราเราได้ชิมกันแล้วใช่ไหม ตอนนี้ก็ อยากจะให้พี่น้อง บอกว่าหอยตัวไหน รสชาติกรอบกว่ากันก่อนใช่ไหมครับคุณเกศ
ค่ะ
เอาเอาเอาตัวไหนรสชาติกรอบกว่ากันนะครับ
เดี๋ยวเราค่อยเฉลย
แต่อร่อยจริงๆ
ครับ
เริ่มต้นจาก ชี้ชี้แล้วไม่ให้เอามือออกนะครับเริ่มต้นจาก กันทราลักษณ์ครับผม กันทราลักษณ์ตัวไหนกรอบกว่าครับชี้เลยนะครับ ชี้นะครับชี้ไว้นะครับ ชี้ไว้แล้วผมจะเปิดครับ
ชิมชิมเยอะจนงงชิมเยอะจนงงละ
อ่าชี้ตัวนี้ไว้นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับต่อไปจากตลาดเทือกไทยครับชี้ครับตัวไหนกรอบครับ
อธิบายได้ไหมคะ อันนี้จะเมือกน้อยอันนี้จะเมือกมาก
ครับผม โอเคครับชี้ชี้ไว้ครับว่าตัวไหนกรอบรสชาติกรอบหวานกว่านะครับชี้ไว้เลยครับ
เอาอีกสักหน่อย
ยังไม่แน่ใจ
กลัวน้อยหน้าผมเอาด้วย
คลิปนี้นะครับถ้าระยะเวลายาวเกินนะครับก็ไม่ว่ากันเด้อ
ว่าชิมกันไม่เสร็จสักที
ชิมกันไม่เสร็จสักที
อย่าชิมความลับผม
เอาเอาจากตลาดเทิดไทยครับ
นี่ค่ะ
ชอบตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
กรอบนุ่มกว่าใช่ไหมครับ
ค่ะนี่หนูเป็นครั้งแรกที่หนูกินกินหอยที่เขาแกะมานะ
ครับผม
เนี่ยเพราะว่าหนูเป็นภูมิแพ้หนูจะไม่จะ
ครับผมครับ
ยาก
ให้ให้อันนี้ใช่ไหมครับ
นะ
คุณยะครับ ให้อันนี้นะครับ
ครับ
อ่า ลุงดิดครับ ลุงพี่น้ำค้างครับ
อันนี้เหนียวนี่
อ่า
แต่ไม่มี
อันนี้ครับ
ไม่มีเมือกกินไม่แรง
ให้ตัวนี้ใช่ไหมครับ นี่ครับ
ก็ตัวนี้มันจะออกกรอบ
ครับผม
ตัวนี้มันจะออกนุ่มก็
ครับ
น่าจะเป็นตัว
อันนี้
ค่ะ
อ่า ให้ให้ให้ตัวนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะตัวนี้มันจะมันจะเหนียวหน่อย
ใช่
ครับ
กรุบแต่เหนียวหน่อย แต่ตัวนั้นมันจะออกนุ่ม
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวมีกันกี่คนหนึ่งสองสาม
ผมยังไม่ให้คะแนนเลย อ่า ผมให้อันนี้ เอาผมให้อันนี้เด้อ เอาโอเค ถ้าพลาดยังไงก็ถือว่า
ไม่เป็นไร
มันเป็นเรื่องของนี่
การกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าใครจานไหนชี้
อ่า ผมให้ตัวนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะจะจานนี้สามคน จานนี้กี่คนคะหนึ่งสองสามสี่แตนจานนี้
นะครับ
ห้าห้าคน อันนี้สามอันนี้ห้าโอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยกันนะคะว่าอันไหนคือหอยน้ำใส อันไหนคือหอยในบ่อดิน
ครับผม
อ่ะ
เอาละครับ เดี๋ยวผมจะเปิดมานะครับ ตัวนี้นะครับ
แตน
อันนี้หอยน้ำใสนะครับ นะครับนี่ครับ
ที่ห้าท่านลงมติว่าอัน
นี่ครับหอยหอยน้ำใสนะครับ
อร่อยกว่า
โอเคครับ
มันนุ่ม
โอเคครับ เราพลาดแล้ว
แ
สดงว่าไม่เก่งเรื่องหอย
ไหน
นี่นี่หอยบ่อดิน
ไหน
ผมใช้แบบว่าลิ้นประสาทสัมผัสลิ้นผมเสียครับ เพราะว่า
ไม่ใช่แหละ
เพราะว่าเพราะว่า
ช้าแล้ว
ก็เป็นการยืนยันว่าเราไม่ได้เตรียมกันครับ
ใช่ครับ
เป็นการยืนยัน
เตรียมกันค่ะ
ครับ
คือมันคือมันอย่างนี้นะครับ
เนื้อมันจะใสสวย
แต่
ใช่
อันนี้มันเนื้อมันจะแน่น
ครับ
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 เนื้อแน่นเนื้อกรอบแต่มีกลิ่น
ครับผม
ใช่ผมชอบเพราะว่ามันกรอบเพราะว่าผมฟันดีครับ
เกี่ยวไหม
แต่อันนี้มันจะอ้วน มันจะอ้วนแล้วเนื้อมันจะไม่เหนียว มันจะมันจะกรุบ มันมันเหมือนกับว่ามันมันจะไม่ไม่ไม่แน่น
แต่ถ้าให้
แต่มันจะ
แต่ถ้าให้คะแนนความอ้วนก็คือตัวนี้อ้วนกว่า
ใช่
นะครับ ตัวนี้อ้วนกว่านะครับ
ไม่มีกลิ่นตัวนี้ไม่มีกลิ่น
ตัวนี้จะอ้วนกว่านะครับ
เนี่ยที่เรากินกินกันนี่คือกลิ่นกลิ่นจะน้อยกว่าตัวนี้ไอ้จะว่าไม่มีกลิ่นเลยไม่ใช่หรอกแต่ว่ากลิ่นมันจะน้อยกว่าตัวนี้ ตัวนี้จะออกกลิ่นชัดเจน
ครับ
ค่ะ แล้วตัวนี้ตัวใหญ่มันจะเหนียวด้วย
อืม
เพราะว่ากิน
แต่แต่มันจะแน่น
ตัวใหญ่
มันจะแน่น
ใช่ไหม ปีกินถูกตัวใหญ่ใช่ไหมแสดงว่าเรากินตัวเล็กมันเลยกรอบ
จะบอกว่าคน
สงสัยใช่
คนที่ไม่ชอบกินหอยอ่ะแล้วมันจะมีกลิ่นคาวแนะนำมากินหอยน้ำใสดูค่ะ ไม่มีกลิ่นเลย
ใช่
ไม่คาวด้วยค่ะ
อันนี้
อืม
อันนี้ทั้งทั้งทั้งตัวอ้วนแล้วก็เนื้อก็ใสนะคะ
อืมอืม
เนื้อก็ใสสวยแล้วก็นุ่มกรุบกรอบนะคะ
กินเล่นได้เลยไม่ต้องจิ้มก็ได้
เหมาะ เหมาะสำหรับที่ว่าจะใช้เป็นหอยย่าง
กินกินเล่นๆได้ค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ
เนี่ยตัวนี้
หอยเสียบไม้ได้ค่ะ
ใช่
แล้วถ้า
หอยย่าง
ย่างเนยเหรอแม่
แล้วทำไมรสชาติมันถึงแตกต่าง
อืม
เพราะว่าเราเลี้ยงในบ่อแล้วเราเปลี่ยนน้ำเราถ่ายน้ำ
อ้วนกว่าตัวนี้มันอ้วนกว่า
ใช่เนื้อมันนิ่ม
เกือบทุกอาทิตย์แล้วคือมันมันได้ล้างตัวเองมันมันเหมือนว่ามันทำความสะอาดในตัวของมันเองอะรสชาติมันถึงออกมาค่อนข้างที่จะอร่อยกว่าและ
เราต้องกินดูลองดูเป็นกิน
มัน
นุ่มกว่า
ใช่ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งเสริมนิดนึงว่าบ่อคุณเกศเขาสะอาด
อืม
ที่พวกเราที่พวกเราทายผิดทายถูกเพราะอะไร
ครับ
คือตัวนี้มันบ่อดินก็จริงแต่น้ำเขาเยอะน้ำมันไม่น้ำมันไม่เน่าไม่อะไรอ่ะแล้ว
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
น่ะมันดี
ใช่ใช่
คือคือเราเลี้ยงอาหารใกล้เคียงกัน
เป็นไปได้เลย
ใช่อาหารมันใกล้เคียงกันแต่ถามว่าตัวนี้อ่ะคือมันไม่มีกลิ่นกลิ่นมันจะกลิ่นจะไม่คาว
ใช่ ครับ อืม
ไม่ติดคาวไม่อะไรเรากิน
อืมอืม
แล้วมันนุ่มกรอบด้วยตัวนั้นมันเหนียวเหนียว
เออมันกรอบ ตัวนี้มันจะแน่นและเหนียว
อ๋อ
ค่ะ
เออ
คือถ้าผมกับคุณยะเนี่ย
ครับ
ทายถูกใช่ไหมทายทายเหมือนกันหมดมันจะเป็นการเตรียมนะครับมันต้องอย่างนี้ใช่ไหมครับคุณยะ
อ๋อใช่ครับผม
ใช่ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วคุณ
เนอะ
แต่อันนี้
เฉลยมาคุณมีอะไรจะเฉลย
เฉลยแล้วครับ สุดยอดมากครับแต่ถ้าเดินตลาดทั่วไปนะครับต้องมันจะไม่มีนะครับต้องสั่งกับผู้จำหน่ายเอ่อเท่านั้น
ครับ
มันเป็น
ผู้เลี้ยงโดยตรง
ผู้เลี้ยง
ใช่
อืม
ยิ่งกว่าน้ำมะพร้าวเยอะ อันนี้เรื่องจริงเลยครับ
ดี ดีกว่าน้ำมะพร้าวใช่ไหมเออ
ใช่ครับ นี่มาดูชัดๆเลยนะครับเพราะว่าเวลาขายอ่ะเขาจะเอาอันนี้ออก
อ๋อ อืมอืม อืม
ถ้าเวลาแกะขายนะครับเขาจะเอาหัวออกเอาหนังมันออกหมดเลยซึ่งตรงนี้เขาจะทิ้งแต่ส่วนที่ทิ้งเนี่ยพ่อค้าขาหอยขายหอยอ่ะ จะเอาอันนี้มากินครับทั้งคืน
เออ
อะไรทั้งคืนคะ
กินได้ครับ
เอากินทั้งคืน
เข้าห้องน้ำทั้งคืน
ทั้งคืนเลยครับ อยากรู้ว่าทั้งคืนเป็นไงติดต่อ
เอาแล้ว
คนเลี้ยงได้ครับ
เอาแล้วน้ำมะพร้าวตกเทรนแล้วตอนนี้
อือหือ
โอเคครับ
ไม่เชื่อพิสูจน์ได้ครับ
สำหรับคลิปนี้นะครับก็
อืม
ทำให้พี่น้องดูนะครับว่า รสชาติของหอยที่เลี้ยงน้ำใสกับหอยที่เลี้ยงบ่อดินหรือหอยที่มาจากธรรมชาติใกล้เคียงธรรมชาติรสชาติมันก็จะแตกต่างกันนะครับก็
อุ้ยกินไปแป๊บเดียวขึ้นแล้วขอตัวก่อนครับ
<laughs> โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
แต่
สำหรับคลิปนี้
แต่ขอเสริมนิดหนึ่งถ้าเป็นหอยจากท้องตลาดที่เขาขายที่ตลาดรสชาติมันจะเป็นอีกอย่างโดยสิ้นเชิง
ใช่ครับเมื่อเมื่อกี้ที่ผมตอบจานนี้เพราะว่าไอ้จานนี้มาจากในฟาร์มของคุณ พี่เกตใช่ไหมครับ
อันนี้มามาจากฟาร์มทั้งคู่
อ๋อใช่ครับเพราะว่ามัน
อยากฟัง มีหน้าเราเราเราเลยพลาด
ใช่ใช่เพราะว่าผมผมปกติผมจะเป็นเอ่อหาตามธรรมชาติรสกลิ่นมันจะแรงกว่า
ทั้งคู่ เออ
ใช
นี้
เออ่เออ
ใช่ใช่
ผมก็เลย
ใช่ใช่ใช่
อืมใช่ใช่
พยายามแก้ตัวไปคุณยะจะผ่านโอเค
ไม่เรื่องจริงเลยครับคุณต้น
ครับ
เอาแต่แต่แต่ฟาร์มของคุณเกดน่ะโอเคว่าเลี้ยงหอยดีจริงๆเพราะว่าเราเรา
ใช่ครับ
ค่ะ
กินเนี่ย คิดว่าเรากินเรา
มัน
น้ำมันสะอาด
แทบจะเราเราแทบจะแยกไม่ออกไง
อืม มันกลิ่นมัน
อืม
ครับ
อ่ากลิ่นมัน
ไม่มี
ครับ
อ่า
ไม่มีนี่แหละที่ที่เรามามารวมตัวกันมารวมกลุ่มกันก็เพราะว่า
ใช่ แต่ว่าตอนนี้ผมขึ้นแล้วนะ
มารวมตัวมารวมกลุ่มกันเพราะว่าเราอยากชูหอยน้ำเออที่เราเลี้ยงให้สะอาดแล้วผู้บริโภคเขาก็ได้อืม
มันมันใสนะคะมัน
ผู้บริโภคเขาก็ได้กินของที่ดีอ่ะ
ใช่
บางคนตอนนี้นะบางคนเขาไม่รู้จักนะว่าหอยอร่อยเขากินมันเป็นยังไง รสชาติของหอยอร่อยมันเป็นยังไง
ครับ
ถ้าคุณเออถ้าคุณมาเจอที่ฟาร์มของคุณเกตนะโอเค
ครับ
<laughs> คุณจะรู้ทันทีว่าหอยอร่อย
อืม
ค่ะ
แต่แต่ตอนนี้คือเราก็มีเครือข่ายกันนะคะคือ
ใช่ใช
ครับ
เพื่อนๆหลายคนคือเราอยากให้เลี้ยงแบบนี้คือเราจะได้หอยที่สะอาดปลอดภัยไร้สารพิษแล้วรสชาติค่อนข้างที่จะอร่อยแล้วเราก็ขายไม่แพง
่
อืม
คือถามว่าเราเราเอ่อแพงกว่าท้องตลาดนิดหนึ่งแต่คุณได้รสชาติแบบเนี้ยคุณจะโอเคกว่าไหมหรือยังไงค่ะ
และปลอดภัยจากสารพิษด้วย ได้รสชาติแบบนี้แล้วก็เป็นหอยที่ปลอดภัย เพราะว่าหอยที่อยู่ตามธรรมชาติจะมียาฆ่าแมลงบ้าง ยาฉีดบ้าง ปุ๋ยเคมีบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช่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 
ครับ
แต่ของเรานี่เลี้ยงเปลี่ยนถ่ายน้ำตลอดเนาะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ทุ่งกุลา channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เราทุกคนไปก่อนแล้วครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ